สวัสดีครับผมวันนี้น้องยูริโตเกียวมิวสิกนะครับผมมาที่ฟินคลับขอนแก่นนะครับผมฟินคลับขอนแก่นจากเมื่อคืนนี้ที่ไปปิดวงครับผมปิดวงโตเกียวมิวสิกพี่น้องเอ้ยเสียงกำลังคืนครับผมเสียงกำลังคืนวันนี้นะครับผมวันนี้น้องยูริ and พี่ช็อปเปอร์โตเกียวมิวสิกนะครับผมน้องยูริกับพี่ช็อปเปอร์เด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้ซื้อบัตรจองตั๋วครับหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทเท่านั้น นี่ครับพี่ช็อปครับ
นี่บรรยากาศการซ้อมว่าหนึ่งหันนะครับผม
แมนครับ
เราลองว่ามวนกุ๊บแน่นอนครับผม
แมนครับได้เต้นแน่นอนนะครับ
เอ๊ะจะเห็นยูริได้ทำอะไรนะ ยูริได้ทำอะไรด้วยนะ <laughs> โอเคครับผม
แมนครับผม
เที่ยงคืนนะครับผมเจอกันที่ฟินคลับนะครับผมผู้ใดสีมาหนางานกับมา walk in ได้นะครับผมหรือใครไม่สะดวกมาก็สามารถซื้อบัตรจองตั๋วได้นะครับผมราคา หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทนะครับผมกลุ่มปิดพิเศษนะครับมินิคอนเสิร์ตชอปเปอร์แล้วก็น้องยูรินะครับผมนี่ความแตกต่างที่ลงลงตัว
หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทครับ
และเดี๋ยวเจอกันครับ
จ้าเราจะพบกับคอนเสิร์ตน้องยูริโตเกียวมิวสิกและน้องชอปเปอร์โตเกียวมิวสิกนะจ๊ะ
ว้าว จ้า จับด้วยและต้องแจ้งว่าเป็นฟรีคอนเสิร์ตของฟินคลับขอนแก่นค่ะ
ใช่แล้วจ้ะ
ส่วนในพี่ เอฟ ซี ท่านไหนนะจ๊ะที่อยากชมความสนุกสนานบนฟลอร์ของหนุ่มหล่อทั้งสองท่านค่ะ สามารถจิ้มลิงก์ไปที่บ้านฟ้านะจ๊ะกลุ่มปิดของ
ค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกได้เลยจ้ะพี่อ้ามอ่
โอเคจ้
และใครที่
า
า
จองโต๊ะไว้สำหรับฟินคลับวันนี้สามารถเข้ามาได้เลยนะจ๊ะ
ใช่แล้วจ้ะได้ยินข่าวว่าแม่จองไว้ห้าโต๊ะใช่ไหมจ๊ะ
จ้า
ใช่จ้ะใจผู้ชายทั้งหมดเลยค่ะ
<laughs> โอเคจ้ะและเชื่อว่าลูกค้าหน้าร้านพร้อมแล้ว
จ้า
ออนไลน์พร้อมแล้วเช่นเดียวกันจ้ะแล้วหนุ่มๆพร้อมยังจ้ะ
จ้า
โอเคและถ้าทุกคนพร้อมแล้วเราจะเริ่มการประม
ปลาโมูหมายเลข
ล
มาเลย
แรกเลยค่ะหมายเลขแรก จากนายทหารหกหนึ่ง
ออนไลน์ครับ
นายทหารหกหนึ่งนะคะจากค่ายดุสิตธานีเปิดมาที่สามดื่ม
สี่ดื่มอะไรจ้ะ
เอ
เออ
อ
สี่ดื่มที่พี่ พี พี พีจ้ะสี่ดื่มครั้งที่หนึ่ง
เออ ว้าว
เลย
สี่ดื่มครั้งที่สอง
จ้า
จ้า
ห้าดื่มอะไรจ้ะ
ว้า
ห้าดื่มครั้งที่หนึ่ง
ว ว้าว
ห้าดื่มครั้งที่สอง
ว้าว
ตอนนี้ห้าดื่มหกดื่มอะไรจ้ะ
อ้าว
หกดื่มครั้งที่หนึ่ง
ว้าว
หกดื่มครั้งที่สองเจ็ดดื่มจ้ะ
ว้า
เลิศ
ว
เจ็ดดื่มครั้งที่หนึ่ง
มา
ว้าว
เจ็ดดื่มครั้งที่สอง
มา
จบไหมนะ
หล่อขนาดนี้พี่แปดดื่มจ้ะ
ว้า
แปดดื่มครั้งที่หนึ่ง
ว เออ
แปดดื่มครั้งที่สอง
สู้เขาค่ะพี่อุ้ย
อะไรจ้ะสู้มาจะออนไลน์ยังไงจ๊ะตอนนี้แปดดื่มแล้ว
เออพี่อุ้ยเอาอีกค่ะ
ยังไงจ๊ะเก้าดื่มจ้ะเก้าดื่มครั้งที่หนึ่ง
เออ เออ
เก้าดื่มครั้งที่สอง
เออ
สิบดื่มจ้ะสิบดื่มครั้งที่หนึ่งสิบดื่มครั้งที่สองอะไรว่าไงจ๊ะตอนนี้สิบดื่มแล้วนะจ๊ะ
เอ อ เออ เออ เอาอีกค่ะเอาอีกค่ะพี่อุ้ยเอาอีกค่ะ
ยังไงจ๊ะพี่ และถ้าหากไม่มีแล้วขออนุญาตสิบดื่มครั้งที่สามจ้า
เออต่อ
ขออนุญาตไปต่อกับ เอฟ สองศูนย์ค่ะ
อ่า อ่าอันนี้จากค่ายไหนนี่
และในค่ำคืนนี้
โอ
ว้าว
้
เอฟ สองศูนย์ รักน้ำรักปลารักโอชินะคะ ก่อนนี้ใช้โปรเหมาเหมาที่
ที่
เท่
ที่
เท่
ที่
สี่สิบดื่
ว้
ว้า
ม
าว
ว
สี่สิบดื่มกับคุณโอชิครั้งที่หนึ่ง
จ้า
เออ
สี่สิบดื่มครั้งที่สองและสี่สิบดื่มครั้งที่สามจ้
เออ
โอเค
เออ
า
และมาต่อหนึ่งหมายเลข
หมายเลขต่อไป
เอฟห้าศูนย์ จ้ะ
เออ มาเลยค่ะจากค่ายกักกัน
ห้าศูนย์ออนไลน์เปิดมาสี่ดื่มจ้ะ
ว้าว
สี่ดื่มครั้งที่หนึ่ง
เออ
สี่ดื่มครั้งที่สอง
เออ
อะไรเพิ่มเติมอีกไหมจ๊ะห้าดื่มอะไรจ้ะห้าดื่มครั้งที่หนึ่ง
เอา เออ
ห้าดื่มครั้งที่สอง
เออ
อะไรเพิ่มเติมอีกไหมจ๊ะ
เพิ่มเลยพี่
และถ้าไม่เพิ่มแล้วก็ยัดห้าดื่มครั้งที่สามจ้ะ
จ้า
หมายเลขต่อไปเลยจ้ะนายทหาร เอฟ เก้าหนึ่ง เก้าหนึ่งนะจ๊ะออนไลน์เปิดมาที่ห้าดื่มค่ะ
จ้า
ห้าดื่มครั้งที่หนึ่ง
จ้า
ห้าดื่มครั้งที่สอง
อ่า
ออนไลน์มีเพิ่มไหมจ๊ะพี่อุ้ย ถ้าไม่มีเพิ่มเลยห้าดื่มครั้งที่สามจ้า
โอเคจับไปต่อ เอฟ เก้าห้า จ้ะ เก้าห้า เปิดอะไรมาที่สองดื่มอะไรจ้ะ
เออ
สองดื่มครั้งที่หนึ่ง
เลิศ
สองดื่มครั้งที่สอง
เออ
อะไรเพิ่มเติมไหมจ๊ะสี่ดื่มอะไรจ้ะสี่ดื่มครั้งที่หนึ่งสี่ดื่มครั้งที่สอง
เพิ่มไหมจ๊ะ เออ
อะไรเพิ่มเติมไหมจ๊ะ
เพิ่มไหมพี่
และถ้าไม่เพิ่มแล้วสี่ดื่มพี่เจี๊ยบจ้า
จ้าไปต่อกับ เอฟ หกสิบ ค่ะ
เลิศมาเลยลูกมาเลย
หกสิบเปิดออนไลน์มาที่ห้าดื่มจ้า
เออ
ห้าดื่มครั้งที่หนึ่ง
เออ
ห้าดื่มครั้งที่สอง
เลิศ
และห้าดื่มครั้งที่สามจ้า
ไปต่อเอฟ
ไปต่อ
สามศูนย์ จ้ะ
มาเลยลูก
สามศูนย์ เปิดมาห้าดื่มอะไรจ้ะ
ว้าว
ห้าดื่มครั้งที่หนึ่ง
เออ
ห้าดื่มครั้งที่สอง
เออ
เพิ่มเติมไหมจ๊ะพี่อ้ำ
ต้องมีเพิ่มแน่นอนมีเพิ่มแน่นอน
พี่อ้ำเพิ่มไหมจ๊ะพี่อ้ำ และถ้าไม่เพิ่มแล้วขออนุญาตห้าดื่มครั้งที่สาม
ยังจ้า
อ่า
จ้ะ
เกจ้า
นายทหารคนต่อไป
F
เอฟ เก้าแปด เออ เก้าแปดนะครับเปิดมาที่ สามดื่มจ้ะสามดื่มครั้งที่หนึ่งสามดื่มครั้งที่สอง และสามดื่มครั้งที่สาม
ไปต่อ เอฟ แปดเก้า จ้ะ แปดเก้า บิ๊กโลกเปิดมาสี่ดื่มอะไรจ้ะ
เออ
สี่ดื่มครั้งที่หนึ่ง
เออ
สี่ดื่มครั้งที่สอง
เออ
มีใครเพิ่มเติมให้น้องอีกไหมจ๊ะห้าดื่มพี่ตั้งต้นจ้ะ
เออ
ห้าดื่มครั้งที่หนึ่ง
เออ
ห้าดื่มครั้งที่สองพี่เจี๊ยบเพิ่มไหมจ๊ะพี่เจี๊ยบ
เออ เพิ่มเลยค่ะ
และถ้าไม่เพิ่มแล้วขออนุญาตห้าดื่มพี่ตั้งต้นจ้า
เออ
F หกสองจ้า หกสองเปิดออนไลน์มาที่สองดื่มจ้า
จ้า
สองดื่มออนไลน์ครั้งที่หนึ่ง
เออ
สองดื่มออนไลน์ครั้งที่สอง
เอ อ
และสองดื่มออนไลน์ครั้งที่สามจ้า
ไปไม่ต่อจะ
ไป
เออ
F
ต่อกับ เอฟ หกเก้า หน่อยจ้า
หกเก้าจ้ะ
หกเก้าเปิดออนไลน์มาที่สองดื่มจ้า
จ้า
สองดื่มออนไลน์ครั้งที่หนึ่งสองดื่มออนไลน์ครั้งที่สองและสองดื่มออนไลน์ครั้งที่สามจ้า
เออ เออ
ไปไปต่อ F ศูนย์สามจ้ะ
ศูนย์สามลูก
ศูนย์สามโลกออนไลน์เปิดมาสองดื่มออนไลน์จ้ะ
เออ
สองดื่มครั้งที่หนึ่ง
เลิศ
สองดื่มครั้งที่สอง
เออ
ออนไลน์เพิ่มเติมไหมจ้า
เพิ่มไม่จ้าพี่จ๋า
และทำให้เพิ่มแล้วสองดื่มพี่ลูกน้ำจ้ะ
ไปต่อกับ
อ่าเราไปต่อกับนายทหารเร็วๆเจ็ดสี่ลูก
เอฟเจ็ดสี่ เจ็ดสี่เปิดออนไลน์มาที่สี่ดื่มค่ะ
ห้าดื่มออนไลน์
จ้า
สี่ดื่มออนค่ะ
จ้ะ ห้าดื่มค่ะ
ห้าดื่ม
เลย
เลิศ
ห้าดื่มครั้งที่หนึ่ง
เออ
ห้าดื่มครั้งที่สอง
เออ
พี่บีบีจ๋ายังไงจ๊ะห้าดื่มแล้วนะจ๊ะพี่บีบี่จ๋าหกดื่มออนไลน์จ้ะ
ยังไงเอ ย เออ
หกดื่มครั้งที่หนึ่งหกดื่มครั้งที่สอง
เออ เลิศ
และเจ็ดดื่มบ้านเขียวจ้ะ
ว้าว
เจ็ดดื่มครั้งที่หนึ่ง
เออ
เจ็ดดื่มครั้งที่สองพี่บีบีจ๋าเจ็ดดื่มแล้วกับพี่ เพิ่มเติมไหมจ๊ะ
เพิ่มเลยพี่
และแปดดื่มพี่บีบีจ้ะ
เอ อ
แปดดื่มครั้งที่หนึ่งแปดดื่มครั้งที่สองและเก้าดื่มบ้านเขียวจ้ะ
เลิศ เออ ว้าว
เก้าดื่มครั้งที่หนึ่งเก้าดื่มครั้งที่สอง
เอ อ เออ
และสิบดื่มพี่เบนจ้ะสิบดื่มครั้งที่หนึ่ง
ว้า ว เออ
สิบดื่มครั้งที่สอง
เออ
และถ้าไม่มีแล้วขออนุญาตสิบดื่มพี่เบนจ้า
และหมายเลขต่อไปเลยจ้าสามห้าลูกสามห้า สามารถจ้าออนไลน์เปิดมาที่สองดื่มจ้า สองดื่มครั้งที่หนึ่งสองดื่มครั้งที่สองและสองดื่มครั้งที่สามจ้ะ
โอเคจ้ะไปต่อ เอฟ หกเจ็ดจ้ะหกเจ็ดลงยังจ้ะ
เออ
หกเจ็ดบักลาบักคำเปิดมาสามดื่มจ้ะ
เออ
สามดื่มครั้งที่หนึ่ง
เออ
สามดื่มครั้งที่สอง
โอ้ย
และขออนุญาตสามดื่มพี่ส้มจ้ะไปต่อเอฟ
เออ
ห้าสองจ้ะห้าสอง
มาเลยลูกโอ
ห้าสองเปิดอะไรมาที่สองดื่มจ้ะ
้ เออ
สองดื่มครั้งที่หนึ่ง
เลิศ
สองดื่มครั้งที่สอง
เลิศ
และถ้าไม่เพิ่มแล้วขออนุญาตสองดื่มครั้งที่สามจ้ะ
ไป
จ้า
เอ๊ะ
ต่อกับ เอฟ หนึ่งสามจ้า
จ้ะ
มาเลย
หนึ่งสามออนไลน์เปิดมาที่สี่ดื่มจ้า
เออ
สี่ดื่มออนไลน์ครั้งที่หนึ่ง
จ้ะ
เลิศ
สี่ดื่มออนไลน์ครั้งที่สองและสี่ดื่มออนไลน์ครั้งที่สามจ้า
เอ อ ว้าว หมายเลขต่อไปกลับเป็นใครเนาะ
เอฟ สี่แปดจ้ะแม่
อ่า
สี่แปดเปิดอะไรมาสองดื่มอะไรจ้ะ
จ้า
สองดื่มครั้งที่หนึ่ง
เออ
สองดื่มครั้งที่สอง อะไรสามารถเพิ่มเติมได้เลยนะจ๊ะพี่
เออ เพิ่มเลยเลยค่ะ
สี่ดื่มอะไรจ้ะ
เลิศ
สี่ดื่มครั้งที่หนึ่ง
เออ
สี่ดื่มครั้งที่สอง
เออ
มัมมี่สามารถเพิ่มเติมให้ได้เลยนะจ๊ะ
เออ
และถ้าไม่เพิ่มแล้วขออนุญาตสี่ดื่มพี่ซูจินจ้
ไป
อ่า
า
ต่อกับ เอฟ เก้าสี่ ค่ะ
อยู่ไหมลูกโอ้ เก้า เก้าสี่ในเจ้าออนไลน์เปิดมาที่สองดื่มค่ะสองดื่มครั้งที่หนึ่งสองดื่มครั้งที่สองและถ้าไม่มีเพิ่มเติมแล้วสองดื่มครั้งที่สามเลยจ้า
โอเคจ้ะ ไปต่อหมายเลขไหนดีจ้ะพี่พี่จ๋า
หกเจ็ดค่ะหกเจ็ด
หกเจ็ดไปแล้วจ้ะแม่
โอ้ยโอเค
โอเคหนุ่มๆคนไหนนะจ๊ะสนใจพิมพ์เบอร์ตามด้วยดื่มเข้ามาให้เลยสำหรับลูกค้าออนไลน์
จ้า
นะจ๊ะสำหรับลูกค้าหน้าร้านสามารถแจ้งมามาป้ายสีเขียวได้เลยจ้ะ
อ่าฮะ
หรือว่าจะสามารถแจ้งหนุ่ม service ป้ายสีฟ้าได้เลยนะจ๊ะพี่จ๋าโอเค
สีเขียวขึ้น
ไปต่อหมายเลขไหนดีจ๊ะพี่อ้ำ
หมายเลขอะไรต่อ
ไม่ฝนตกโก๊บเขาง่ายได้เอื่อย โอเคจ้ะ
ต่อ ป้ายกับพองไฟดับ มีแต่แนวปิด อ่ะเต้นโยกหน่อยลูกเอ้ยเผื่อดื่มมา อ่ะวาดลวดลายเลยเร็ว
โยกไปโยกไปโยกไปเฮ้
โยกเพื่อการกุศลนะลูก
รักคนไหนชอบคนไหนสาม
โยกโยก พี่ๆชอบคนไหนนะคะสามารถพิมพ์เมลแล้วก็ตามด้วยจำนวนดื่มมาได้เลยนะคะตอนนี้ยังแบบว่ายังพอมีเวลาอีกเยอะอยู่ค่ะสามารถพิมพ์มาได้เลย
โอเคจ้ะไปต่ออีกหนึ่งไป เอฟ ศูนย์ สองจ้ะ
เออ
ศูนย์สองหนุ่มสุดหล่อเปิดออนไลน์มาที่สองดื่มจ้ะ
เออ
สองดื่มครั้งที่หนึ่ง
เออ
สองดื่มครั้งที่สอง
เออ
เปิดปุ๊บมีใครตามไหมจ๊ะพี่
โอ้ยค่ายสุรนารีเขาอยู่แล้วแหละ
<laughs> โอเคจ้ะและถ้าหากไม่มีใครเพิ่มเติมให้แล้วขออนุญาตสองดื่มครั้งที่สามจ้ะ
ไปต่อกับ
เออ
เอฟ หนึ่งหก ค่ะ
โอ้ในเด็กค่ายกาฬสินธุ์มาแล้วเนี่ย
หนึ่งหกเปิดสองดื่มค่ะ
อ่า
จ้ะ
สองดื่มออนไลน์ครั้งที่หนึ่ง
เออ
สองดื่มออนไลน์ครั้งที่สอง
เออ
และสองดื่มออนไลน์ครั้งที่สามจ้ะ
โอเคจ้ะพี่พี่จ๋ามาเลยจ้าเพิ่มดื่มตามด้วยเบอร์ได้เลยแม่ ฮะ
ชอบเบอร์ไหนด้านหน้าด้านหน้าร้านรับเพิ่มไหมจ๊ะ รับเพิ่มไหมจ๊ะ วี สาม รับไหมจ๊ะ
แล้วใครเพิ่มเติมดีครับในส่วนของร้านเรานะคะตอนนี้เริ่มต้นที่สองดื่มดื่มละสองห้าศูนย์เท่านั้นจากพี่สาหน้าร้านสามารถแจ้งมามาสั่งที่
ใช่แล้วค่ะ
standby ใกล้ๆ